ครับ สวัสดีครับสำหรับการเรียนนะครับในบทที่หนึ่งนะครับในเนื้อหาก็เป็นเรื่องของทฤษฎีดนตรีนะครับ ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีดนตรีก่อนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทำนองและก็จังหวะนะครับทำนองก็คือเสียงสูงต่ำนะครับ ระดับเสียงของของตัวโน้ตนะครับ รู้จักตัวโน้ตนะครับต่างๆนะครับค่าความยาวของตัวโน้ตตามจังหวะนะครับมีความช้าความเร็วนะครับ โน้ตแต่ละตัวโน้ตนะครับมีระดับระดับเสียงที่ไม่เท่ากันโดเรมีฟานะครับนำมาเรียงกันนะครับ เพื่อเป็นประโยคเพลงนะครับ แล้วก็เป็นบทเพลงนะครับนักเรียนจะต้องอ่านโน้ตสากลเบื้องต้นได้นะครับ ก็จะต้องรู้จังหวะนะครับ ก็จะมีแบบฝึกนะครับอย่างเช่นการอ่านโน้ตนะครับ การอ่านค่าค่าของโน้ตตัวกลมนะครับสี่จังหวะก็คือออกเสียงว่า two e r o นะครับ โดยเสียงไม่ขาดจากกันแล้วก็นับไปสี่นะครับ ส่วนตัวขาวออกเสียงว่า two e นะครับ แล้วก็นับไปสองจังหวะนะครับ ตัวดำออกเสียงว่าทานะครับ ตัวไข่เบ็ดหนึ่งชั้นออกเสียงว่าทินะครับผมนะฮะไข่เบ็ดสองชั้นทิคินะครับโน้ตตัวดำประจุทาไอนะครับ ก็จะมีวิดีโอนะครับให้ได้เรียนรู้แล้วก็ปรบมือร้องโน้ตนะครับ ในขณะปรบมือร้องโน้ตเนี่ยเราได้ฝึก โสตทักษะไปด้วยนะครับ คือ ear training นะครับหูได้ฟังเสียงนะครับ แล้วก็ร้องโน้ตให้มันตรงกับเสียงนะครับ พัฒนาเรื่องของจังหวะการอ่านโน้ตนะครับ เมื่อนักเรียนอ่านโน้ตแล้วก็เรียนรู้ทฤษฎีดนตรีได้นะครับ ถึงจะได้ฝึกปฏิบัติเครื่องดนตรีนะครับในการเรียนการสอนนะครับในบทต่อไปนะครับ หากนักเรียน ผู้ศึกษานะครับสนใจ มีข้อสอบถามนะครับ อย่างไรก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใน หัวข้อในบทที่หนึ่งนะครับในเรื่องของทฤษฎีดนตรีนะครับในโดย บริเวณช่องด้านล่างนะครับของกรอกข้อมูลแล้วก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับ หรือก็หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมขอบคุณครับ